เวลา 14:05 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จไปทรงเป็นประธานในงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2563 ณ ศูนย์ประชุม Impact Forum เมืองทองธานี ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารโดยเสด็จในการนี้ด้วย ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้ดำเนินโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินตั้งแต่ปี 2557 จนถึงปัจจุบันมีหมู่บ้านและชุมชนที่เข้าร่วมเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินรวมจำนวน 23,399 แห่ง ในปีนี้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้ร่วมกับหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องได้แก่กรมการพัฒนาชุมชนกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรุงเทพมหานครและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจัดงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2563 และจัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรตินิทรรศการผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินจากพื้นที่ต่างๆและการพระราชทานเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2563 จำนวน 1,056 แห่ง โดยทุกหมู่บ้านและชุมชนมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้หมู่บ้านและชุมชนของตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการป้องกันเฝ้าระวังแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดและพัฒนาตนเองเพื่อดำรงไว้ซึ่งความเข้มแข็งของกองทุนแม่ของแผ่นดินรวมทั้งขยายเครือข่ายไปยังหมู่บ้านและชุมชนอื่นๆเน้นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและภาคีที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นหลักชัยสู่ความสงบร่มเย็นต่อไป